Crazy Rabbit Biker.
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ช่อง Roblox หนึ่งสองสามสี่ที่เป็นพันธมิตรกับเรา เขามีกิจกรรมและคอนเทนต์ดีๆ จะทำนั่นคืออะไรครับ คุณ Roblox หนึ่งสองสามสี่ช่วยบอกน้องๆหน่อยครับผม
ขับจักรยาน โดยไม่ใช้มือสักข้างครับผม
มันจะเป็นอันตรายหรือเปล่าครับ
เป็นครับ
แล้วเราจะต้องทำในสถานที่ปิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และช่วยดูรถด้วยนะครับ ว่าถ้ามีรถเราจะไม่ทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราจะมีแถมอะไรให้น้องๆรับชมกันไหมครับ วันนี้นอกจากปล่อยมือ
ไม่มีครับเพราะอย่างอื่นทำไม่ได้เลยครับ
ไม่ จะลองยกล้อดูสักนิดไหมครับ
ได้ครับ
อ่างั้นเริ่มเลยครับ
อะไรเนี่ย ยกล้อไม่ได้แต่ทำได้แค่อย่างนี้อะครับ
แล้วปล่อยมือล่ะครับ ยังไม่แสดงเลยครับ โชว์อีกสักหนึ่งรอบนะครับ
ไปดูกันครับ
จังหวะไม่มีรถนะครับ นี่ก็คือความภูมิใจของเขาในวัยเยาว์เรามีอะไรจะบอกกับน้องๆหน่อยไหมครับ
อย่าทำครับ โคตรอันตรายเลยครับ
โอเค อันนี้คือทำไปเพื่ออะไรครับ
เพื่อเพื่อให้คนอื่นดูครับผม
อืม น้องๆอย่าเลียนแบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องมีความรู้ความสามารถมากกว่านี้หน่อย
ใช่ครับต้องล้มหลายรอบก่อนครับ
ถึงจะทำ
ถึงจะทำได้นะครับ
โอเค งั้นเท่านี้พอก่อนใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัส
บ๊ายบายครับเจอกันคลิปต่อไป
ดีอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ